ทุกคนเคยได้ยินเรื่องดาวศุกร์ย้ายไหม โหราจารย์บอกว่าการเงินความรักจะเปลี่ยน แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ดาวศุกร์ย้ายจริงหรือ วันนี้จักรวาลข้างเตียงจะมาไขคำตอบให้เอง
ในตำราโหราศาสตร์ การเคลื่อนที่ของดาวศุกร์ส่งผลต่อดวงชะตาของผู้คนอย่างมาก มันคือการเปลี่ยนตำแหน่งในจักรราศี เตรียมตัวรับมือเรื่องหัวใจและการใช้จ่าย
แต่ในมุมดาราศาสตร์ ดาวศุกร์หมุนรอบดวงอาทิตย์ตามปกติ ไม่มีการย้ายแบบฉับพลันอย่างที่เราเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงคือมุมมองจากโลกเท่านั้น ไม่ใช่ดาวดวงนั้นเปลี่ยนที่อยู่
แล้วทำไมเรายังมูและเชื่อเรื่องนี้ เพราะมนุษย์ต้องการความหวัง บางทีการดูดวงคือการตั้งเป้าหมายเชิงจิตวิทยา เป็นแผนที่ชีวิตที่ไม่ใช่แผนที่ดาว
การมูที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การรอให้ดาวเคลื่อน แต่คือการใช้คำทำนายเป็นแรงผลักดันให้เราลงมือทำ เช่น เมื่อดวงบอกให้ระวังเรื่องเงิน ก็หมายถึงการวางแผนการเงินอย่างมีสติ
โหราศาสตร์คือเครื่องมือทางจิตใจ ดาราศาสตร์คือความจริงของจักรวาล เราสามารถเชื่อได้ทั้งสองอย่าง แค่ต้องเข้าใจว่าเรากำลังมูกับอะไร